เพื่อนๆครับสุดท้าย Bitcoin ปรับตัวลงสู่โซน สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อย หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าตรงนี้เนี่ยผมช้อนได้หรือยังครับ ตรงนี้เนี่ยผมเปิด long ขึ้นไปดีไหม หรือผมจะรอราคา Bitcoin ขึ้นไป และจะรอ short ลงมาดี จะเอาไงต่อจากนี้ดีครับแอด เพราะว่าการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว ผมมีข้อมูลที่หลากหลายมาแชร์เพื่อนๆในวันนี้ และก็ไปติดตามอัปเดตเอาคอยกันครับ ก็หายหน้าหายตาไปหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากเน็ตมีปัญหา ยังไงก็ไปติดตามรับฟังพร้อมทั้งยกแก้วมาชนเหมือนเดิมฮะ ชน ลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ เก้า เดือน ห้า และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่า Bitcoin ตอนนี้เนี่ยผมควรจะช้อน หรือจะทำยังไงดี ทิศทางของ Bitcoin จะเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยไหนบ้าง จากเหตุผลอะไรบ้าง จุดไหนคือจุดที่ Bitcoin จะเปลี่ยนเทรนด์ เราไปติดตามรับฟังกันนะครับ ซึ่งผมฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX เนาะ เพราะว่าการเทรดที่ OKX เพื่อนๆคลิกลิงก์ของผมเนี่ยจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรด ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นการเทรด future หรือจะเป็นการเทรด spot เนี่ยนะครับ ไม้ไหนก็ตามแต่เพื่อนๆจะได้ส่วนลดกลับคืนไป พร้อมทั้งเพื่อนๆจะได้ดูมินิคอร์สเรียนนะครับ เป็นคอร์สสอนเทรดในแบบฉบับเหาฉลาม ว่าผมวางแผนแล้วก็เข้าเทรดยังไงนะครับ เป็นคอร์สระยะสั้น เพื่อนๆสามารถดูได้เลยใครที่คลิกลิงก์ OKX ของผมนะครับ โอเคเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เนี่ยกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เนาะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปว่าเพื่อนๆมองไงนะตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะให้ผมได้ใจชื้น มีกำลังใจที่จะออกมาทำคลิปในทุกๆวันกันหน่อยนะครับเมื่อเพื่อนๆกดแล้วผมก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูที่ pattern แรกที่เราได้คุยกันไว้นั่นก็คือในส่วนของ triangle นั่นเองนะครับและผมก็ได้บอกไปแล้วว่าผมเองจะไม่ช้อนและไม่ทำอะไรนะผมจะยังทับมือรอไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการ confirm การปิดหลุดร่วง triangle เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า pattern ของ triangle เนี่ยจะมีโอกาสในการกลับขึ้นไป pull back อยู่เหมือนกันครับโอเคเพื่อนๆบางคนอาจจะรอเทรดนะครับบางคนนะอาจจะเทรดจากจุดนี้นะครับเด้งขึ้นไปเพื่อเล่น rebound สั้นๆแต่ถ้าใครไม่อยากรับความเสี่ยงมันค่อนข้างที่จะเทรดสั้นไปหน่อยผมไม่ถนัดเลยอาจจะรอเทรดในกรณีที่กลับขึ้นไป pull back แล้วเพื่อนๆอาจจะเทรดในแนวโน้มขาลงลงมาก็ได้ซึ่งถามว่าโอ้โหแอดเป้ามันจะลงไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอประมาณช่วง สองหมื่นห้าพัน กว่าๆเป็นไปได้เหรอครับผมไม่คิดว่ามันจะร่วงลงลึกขนาดนั้นผมก็เอาตัวอย่างจาก triangle เหมือนกันในอดีตที่ไม่นานนะครับไม่นานก่อนหน้านี้ผมเอามาวัดเป้าให้เพื่อนๆดูจากจุดที่เขาเบรกออกมาก็ต้องบอกว่าเขาได้ขึ้นมาถึง target ของเขาพอดีไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแทบจะเป๊ะพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้วในเมื่อตรงนี้เนี่ยเป็นการ break triangle มาแล้วผมก็วัดเป้าให้เพื่อนๆคร่าวๆเป็นเป้าของ triangle ที่มีโอกาสจะร่วงลงมาถึงนั่นก็คือประมาณ สองหมื่ ห้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ หรือตัวเลขกลมๆไปเลยครับ ก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออะไรครับ การที่เราปิดหลุดช่วงแนวรับสำคัญของ Head and Shoulder โอ้โห จังหวะนี้ต้องเป็นยาสระผมนะครับ มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีรังแคหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Head and Shoulder ก็เป็นไปได้ ถ้าดันไปหลุด trend line แนวรับสำคัญจุดนี้อีก อาจจะเป็นการร่วง confirm อย่างต่อเนื่องมากกว่าเป้าของ Triangle ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นการหลุด neckline เป็นที่เรียบร้อยช่วงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ตัวเลขกลมๆเลยนะครับ ถ้าปิดหลุดนะ ที่เราต้องระมัดระวังหรือเราต้องเผื่อโอกาสนี้เอาไว้ target จะอยู่คร่าวๆประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ โดยประมาณครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย และก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ตัวเลขกลมๆ สอง target นี้มีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะลงมาถึงครับ ก่อนอื่นครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทนะ เพื่อนๆให้การสนับสนุนผมได้นะครับ ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยแผนเทรดของผมคงจะไม่ค่อยได้อัพนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องกดสมัครก็ได้เพราะผมกลัวจะไม่คุ้มนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่ทับมือของผมซะมากกว่า แผนเทรดอาจจะไม่ค่อยได้มี ซึ่งผมก็มีแผนเทรดที่ฟรีเพื่อนๆก็ลองมาดูมุมมองของผมได้นะ ผมก็แชร์ไว้ในฉลามแชร์แผนนะครับใน Discord ซึ่งเป็น Discord ที่ฟรีเพื่อนๆสามารถเข้าได้ ส่วนห้อง Member ก็มีเหมือนกัน ผมจะแชร์เป็น On Chain แล้วก็ทิศทางที่เพิ่มเติม โอเคสำหรับราคาไทยนะ Target ในการร่วงจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน หรือ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน และถ้าเป็นในส่วนของ Head and Shoulder จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับสอง target นี้คร่าวๆครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ SUI เลยกันนะครับ ที่ตอนนี้มีการปิดหลุดร่วง trend line แนวรับสำคัญลงมาอย่างชัดเจนมากๆ แล้วก็เป็นการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็น bullish divergence เกิดขึ้นเนาะใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ผมยังมองว่าแรงซื้อเนี่ยมันยังค่อนข้างอ่อนแรงอยู่ใครที่จะไปเทรดสวนเทรนในภาพระยะสั้นหรือระยะกลางตอนนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมมันเป็นเทรนขาลงนะอาจจะค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนะครับผมมองว่าในเมื่อ Sto เนี่ยอยู่โซน overbought แล้วถ้าเราจะเอาเสี่ยงต่ำหน่อยเนี่ยเป็นการเล่น rebound เนี่ยผมจะมองว่าให้เขารอลงมาพักตัวสักใกล้ๆ low เดิมนะครับถึงจะกล้าเข้าเทรดนะอันนี้ผมถึงจะกล้านะครับอัตราได้เสียเนี่ยมันค่อนข้างไม่คุ้มนะผมก็เลยมองว่าอาจจะต้องรอให้เขาพักตัวถ้าเขาไม่ลงมาพักตัว ผมเองก็อาจจะไม่กดเทรดนะครับใกล้เบรกเลยนะครับหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเล่นในกรณีที่ break neckline นะครับและก็เป็นกรณีนี้แทนหลุด low เดิมเนี่ยภาพระยะสั้นก็ cut แทนแผนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็น ARB นะครับหรือ Arbitrum ที่เพื่อนๆได้ขอมาเช่นเดียวกัน ซึ่ง Arbitrum ก็คล้ายๆ Sui เลยครับ เป็นการหลุดช่วงแนวรับสำคัญช่วงนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆ ผมมีแผนเทรด Arbitrum นะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าจุด cut ผมค่อนข้างใกล้ ผมเข้าช่วงนี้นะแล้วก็ เอส แอล แถวนี้ไปเลยนะครับซึ่งหลุด trend line นี้ก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้ยังดูไม่ดีครับโมเมนตัมต่างๆเนี่ยยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงที่ชัดเจนมากๆ และก็ไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรเลยนะครับฉะนั้นผมจะมองว่า Arbitrum เนี่ยโอ้โหยังคงเป็นแนวโน้มขาลงที่ค่อนข้างจะรุนแรงอ๋อกรณีในการเทรดเนี่ยผมจะมองเป็นการ rebound เพื่อลงต่อไปก่อนซะมากกว่าอ่ะ target ผมก็ให้ไปช่วง Fibo ประมาณ หนึ่ง จุดสองเจ็ดสอง นะครับ โดยประมาณก็คือประมาณ ศูนย์จุดเก้า ก่อน ถ้า target ถัดไป หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง รับไม่อยู่ ผมก็มองไปที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด หรือประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ไปเป็น PEPE เลยกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มาแรงแล้วก็ผมเนี่ยเทรดเหรียญนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้ผมก็ได้มีการวางแผนเทรดไปก่อนหน้านี้เนาะ ผมก็ให้ target ไปที่ช่วงไม่เกินนี้นะครับ จุด เอล ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะซึ่งก็ต้องบอกว่ามาถึงช่วงประมาณ target แรกเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นไส้เทียนที่ทิ้งไส้เอาไว้เลย เองก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจนเนาะแนวโน้มขาลงยังถูกปกคลุมอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการปิดต่ำกว่า เส้นค่าเฉลี่ยจะเป็นกรณีนี้ครับ bear flag แล้วก็ในส่วนของ rising wedge ที่เป็นสามเหลี่ยมบีบแคบเข้ามานะครับ ซึ่งผมยังแอบมองว่าเป็นการ rebound เพื่อจะลงต่อไปก่อนนะครับ target คร่าวๆนะครับ ผมจะยังมองว่าอาจจะลงไปถึงช่วงประมาณ หนึ่ง หมื่นสี่พัน จนถึงช่วงประมาณ หมื่นสามพัน ตัวเลขท้ายนะครับสำหรับ PEPE นั่นเองนะ ต่อไปก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดมานานมากๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ LUNC นั่นเอง ซึ่งผมได้บอกไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะทำ lower low เนาะเพราะว่าเขาเนี่ยยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลง เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ cross กันลงนะครับ ยังไม่ตัดกันขึ้นเลย แนวโน้มขาลงหรือโมเมนตัมขาลงเนี่ยปกคลุมอย่างชัดเจน แมค ดี เนี่ยตัดลงกันอย่างเดียวเลยนะครับฉะนั้นเรา target ต่อไปที่เราเห็นชัดๆนะครับ ก็จะเป็นโซนแนวรับถัดไปเลย ประมาณ หกพันสี่ร้อย จนถึงช่วงประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ ในส่วนของ Luna เนี่ยจะยังลงต่อได้อีก อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ จนกว่าว่าจะมีการสัญญาณในการกลับตัวหรือการยืนเหนือโมเมนตัมต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้เห็น ต่อไปก็เป็นในส่วนของเหรียญ KUB นะครับ ผมก็มีเข้าไปช่วงประมาณ ห้าสิบแปด เหมือนจะเบรกหกสิบสองมาได้แล้ว ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ขายนะครับ เหมือนจะเบรกนะวันนั้นนะครับ ซึ่งจุด cut ของผมก็คือประมาณช่วง ห้าสิบสี่ นะครับ ตรงนี้ผมก็ cut เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ target ถัดไปที่ KUB อาจจะลงไปถึงเนี่ย ผมจะมองไปถึงช่วงนี้เลยครับ ประมาณ สี่สิบสี่ descending triangle จริงๆเนี่ยนะครับ โอ้โห มันคือชิบหายเลยนะ อันนี้ลงไปที่ สามสิบ บาทอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเห็นภาพนี้เหมือนกันนะ แต่ก็อาจจะเป็นโอกาสดีในการช้อนก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าจะลงลึกมาถึงช่วง สามสิบ บาทหรือเปล่า ถ้าเป็น target ของ triangle นะ ก็จะมาถึงนี่ครับ แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าช่วง สี่สิบสี่ เนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับอยู่ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นก็ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นในกรณีที่ลงมาและ rebound เพื่อ confirm descending triangle ที่ สามสิบ บาท อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นใครที่ถือ KUB อยู่ ก็ลองเอามุมมองของผมไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับครับเรามาทิ้งท้ายกันที่ทองคำก็จะเห็นว่าทองคำเนี่ยยังคงค้างสัญญาณ bearish divergence ใน time frame daily เลยนะ จะเห็นได้จากโมเมนตัมหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี เอง ทั้ง อาร์ เอส ไอ เอง ดูในส่วนของภาพระยะสั้นเนี่ยผมก็ทำไว้เนาะเป็นในส่วนของ triangle นะครับที่ผมได้มองซึ่ง target ก็ร่วงลงมาถึงเป้าพอดีเป๊ะ ๆ นะที่ประมาณ สองพัน ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์โดยประมาณนะครับตรงนี้เนี่ยผมมองเป็นการ rebound ไว้ก่อนละกัน อาจจะมองเป็นการ rebound ในส่วนของ rebound เพื่อที่จะลงต่อไปก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วเราจะลองวัดจุดที่เขาอาจจะ rebound ขึ้นมาถึงเนี่ยจะเป็นถึงจุดไหนได้บ้าง ผมจะดูที่ Fibo แล้วกันนะครับที่ประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่สิบ หรือเพื่อนๆจะโฟกัสที่ประมาณ สองพั พันห้าสิบ จนถึงช่วงประมาณ สองพันหกสิบ อีกโซนหนึ่งก็ได้นะครับ ก็รอดูว่าเกิดสัญญาณกลับตัวที่โซนไหนก็ค่อยเข้าเทรดโซนนั้นนะผมฝากมาเทรดที่ OKX เนาะคลิกที่ลิงก์ของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ มาเทรดที่ OKX กับผมเยอะๆเนาะเพื่อนๆจะได้รับนะครับคอร์สสอนจากผมนะแบบฉบับเหาฉลามเป็นคอร์สสอนระยะสั้นนะครับ ทั้งพื้นฐานนะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลย ก็ใครที่เทรดที่ OKX เนี่ยเพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมกลับคืนไปเนาะก็เหมือนได้โบนัสสองต่อนะครับก็จะเป็นคอร์สพื้นฐานในการเข้าเทรด แล้วก็จะเป็นส่วนลดในการเทรด โอเค ทีนี้เรามาฟังสรุป Bitcoin ในมุมมองของผมกับภาพระยะสั้นแล้วกันนะครับ ซึ่งผมแอบเห็นเป็นเหมือนสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนะ อาจจะมีการ rebound ปรับตัวขึ้นไปของราคา Bitcoin ได้เหมือนกันนะครับ จากการปิดหลุดร่วง Triangle หรือในภาพใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการปิดหลุดอะไรครับ Channel ขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ยังคงมี ซึ่งโอกาสในการร่วง ห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้ลงมาถึงแล้วนะครับ อ่า ก็เป็นสถิติที่ผมพูดอยู่บ่อยๆ ว่าผมจะรอนะผมจะไม่ทำอะไร ซึ่งวันนี้ลงมาถึงแล้ว แต่ตอนนี้ผมเริ่มมองโอกาสในการ rebound แต่ต้องรู้ว่าไม่รู้ว่าจะ rebound ไหวหรือเปล่านะครับ ต้องทำความเข้าใจว่าโมเมนตัมขาลงถูกปกคลุมอยู่ตอนนี้ อาจจะขึ้นมาถึงเพื่อนๆอาจจะรอเทรดแนวโน้มขาลงแทนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นกรณีนี้แทนก็ได้ อาจจะไม่ต้องเปิด long ขึ้นไปจากจุดนี้ก็ได้นะครับ อาจจะรอ short จากจุดด้านบนแทน แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเรามองเป็นอะไร มองเป็นหลุด triangle นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนมุมมองก็ต่อเมื่ออะไรครับ เปลี่ยนมุมมองก็ต่อเมื่อจู่ๆราคา Bitcoin วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา และยืนเหนือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย sideway ต่อไปได้แบบเนี้ย ผมจะเปลี่ยนมุมมองทันทีว่า Head and Shoulder เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วก็รอดูครับว่าโซน สองหมื่นแปดพัน กว่าๆ สองหมื่นเก้าพัน กว่าๆ เกิดสัญญาณในการกลับตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดก็จะเป็นการ confirm Triangle รวมถึง Head and Shoulder ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะ confirm การร่วงลงต่อนั่นเองนะครับ หรือมุมมองที่แตกต่างออกไปที่ผมบอกว่าถ้าไป สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย และดันยืนเหนือได้เนี่ย ก็จะเป็น Head and Shoulder ที่ fail หรือไม่ได้เกิด Head and Shoulder เกิดขึ้นจากไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา จะกลายเป็นอะไรครับ แนวโน้มนี้แทน จู่ๆก็ดันเบรกออกไปซะงั้นนะครับ ก็เบรกช่วงประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือเบรกไหล่ขวาออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นการที่ Head and Shoulder ที่เราจะมองลงกันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าจะเต็มอิ่มแล้วก็จุใจกับมุมมองของผมที่ผมเอามาแชร์เนาะ แล้วก็รวมถึงข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองไปวางแผนเพิ่มเติมกันดู ผมก็มองเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ มุมมองของผม จนกว่าว่าเขาจะเบรกในส่วนของไหล่ขวาของ Head and Shoulder ผมก็ค่อยเปลี่ยนมุมมอง แล้วค่อยวางแผนเทรดใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะ ดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวันมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ